สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องหนอนบอนไซอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องหนอนบอนไซจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเตรียมดินสำหรับปลูกบอนไซนะครับ รวมไปถึงต้นไม้อื่นๆก็สามารถปลูกได้นะครับ วันนี้จะเป็นการเตรียมดินปลูกที่เราสามารถหาวัสดุอุปกรณ์กันเองได้ง่ายๆภายในบ้านนะครับหรือถ้าทุกคนไม่มีเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าต้องต้องไปหาหรือก็เตรียมยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ และนี่ก็เป็น วัสดุที่ เราเตรียมนะครับ เพื่อที่จะผสมดินก็คือ ตรงกลางนี้ก่อนเลยก็จะเป็นดินนะครับ ดินคือดินอะไรก็ได้ผมยกตัวอย่างดินนี้ผมซื้อมานะครับ เป็นพวกดินตามร้านขายพวก อุปกรณ์การเกษตรนะครับ พวกขายต้นไม้เนี่ยเป็นดินพวกเจ็ดถุงร้อยแปดถุงร้อยเนี่ย คือเราซื้อแบบไหนมาก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าที่ผมจะใช้เป็นประจำก็คือดินใบก้ามปูเนี่ยครับ แล้วก็อ่านี้จะเป็นดินแกลบดำนะครับ อ่าสองตัวนี้ผมจะใช้ผสมกันอ่าเพราะว่าดินใบก้ามปูเนี่ยมันจะมีพวกอ่า ใบไม้แล้วก็พวกอ่าดินต่างๆ แต่อ่ามันจะไม่ได้ผสมพวกอ่าปุ๋ยคอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่บางบางที่ที่เขาผลิตนะครับ ก็บางที่เขาก็จะใส่มาหรือไม่ใส่มา ส่วนตัวผมจะชอบแบบที่ไม่ใส่มามากกว่านะครับ เพื่อที่จะเอามาผสมเอง อ่าแล้วก็ต่อไปจะเป็นดินแกลบดำนะครับ อันนี้ก็ใส่บ้างเพื่อให้ดินเรามีความร่วนซุยนะครับ อ่าผมจะบอกว่า แนะนำอย่างนี้นะครับ ดินที่ซื้อจากร้านต้นไม้เนี่ยอ่าบางที่มันก็ดีบางที่มันก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าบางที่อ่าเราไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรลงไปนะครับ มันมีธาตุอาหารเพียงพอหรือไม่กับต้นไม้ที่เรา จะปลูกนะครับ ดังนั้นเวลาผมซื้อมาเนี่ยผมจะมา ผสมเพิ่มนะครับเพื่อให้ได้ เพื่อสร้างดินเนี่ยให้มันมีคุณภาพนะครับ มีธาตุอาหารที่เพียงพอสำหรับต้นไม้นะครับ โอเค เดี๋ยว ต่อไปนะครับจะเป็นมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับเป็นขี้วัว อันนี้ก็ ผมไปขอมา อ่ะนี่จะเป็นเศษถ่านนะครับ ถ่านหุงต้มเนี่ยนะครับ ที่อ่า เวลาเราอ่า ใช้ในบ้านเนี่ยอ่ามันพวกเศษเล็กๆเนี่ยอ่าคือผมแนะนำว่าอย่าทิ้งนะครับ เอามาใช้เป็นวัสดุปลูกต้นไม้นี่คือจะดีมาก ตัวต่อไปนะครับ จะเป็น ใบก้ามปู นี่ครับใบก้ามปู สังเกตดูสองกระมังเนี่ยที่ผมเตรียมไว้ให้ดูก็คือว่าอันนี้ใบก้ามปูที่ยังไม่ผ่านการหมักนะครับ อาจจะเห็นได้ว่ามันยังดู ไม่ค่อยมันแห้งแล้วก็จริงแต่มันยังไม่ไม่ไม่ค่อยละเอียดอ่ามีแกลบผสมด้วยนิดหน่อย อ่ะอันนี้คือใบก้ามปูที่ที่หมักแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งเดือน อันนี้ผมหมักทิ้งไว้ อ่าสองตัวนี้อ่า มันก็คือตัวเดียวกันนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูว่าอ่าหมักแล้วกับไม่หมักจะเป็นยังไงนะครับ อ่าส่วน อ่าเวลาเพื่อนๆจะใช้นะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่เอามาใช้เนี่ยควรจะหมักให้มัน <coughs> ละเอียดแบบนี้นะครับอ่าเพราะว่าในกระถางเราเนี่ยมันจะไม่เป็นแก๊สนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวนี้ อ่าในขวดสองขวดนี้จะเป็น <coughs> ตัว จุลินทรีย์นะครับอ่าขวดในน้ำสีแดงเนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ คือวันนี้ผมจะ มาแนะนำว่าใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับคือผมทำไว้เองสองตัว ตัวนี้จะเป็นตัว ช่วยเร่งการย่อยของ วัสดุที่เราผสมลงไปนะครับ <coughs> ส่วนวิธีทำเนี่ยเพื่อนๆลองไปหาดูได้นะครับผมจะไม่ได้สอนวิธีทำน้ำหมักสองตัวนี้ ไม่ยากครับ อันดับแรกนะครับ เรามาเอาดินที่เรา ซื้อมาเนี่ยเอามาดูก่อนว่ามันเป็นไงครับ อันดับแรกดินแกลบดำนะครับ ตัวดินแกลบดำเนี่ยในซองในถุงที่เขา เขา บรรจุมาเนี่ยครับเขาจะเขียนบอกว่าเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งเราก็มาเช็คดูอีกที <coughs> โดยทั่วไป ผมจะไม่นิยมใช้ดินชนิดเดียวนะครับ ถ้าซื้อมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราสังเกตดูตรงเนื้อดินนะครับบางเจ้า เนื้อดินจริงๆของเขาเนี่ยเนี่ยเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวปนทราย ซึ่ง ไม่ค่อยมีประโยชน์กับต้นพืชเท่าไหร่ <coughs> แล้วก็ใบก้ามปูนะครับที่เขาใส่มา แล้วก็ขุยมะพร้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใบมันยังสดอยู่เลยนะครับ คือ จริงๆแล้วเวลาเราใช้เนี่ยใบแบบนี้นะครับ มันไม่มีประโยชน์กับต้นพืชนะครับ แถมจะเป็นผลร้ายด้วยซ้ำถ้าถ้ามันมีเยอะเกินไปในกระถางนะครับ เพราะว่าในกระถางเรามันจะเป็นแก๊สนะครับ <coughs> แล้วก็พวกขุยมะพร้าวแบบเนี้ย อ่าไม่รู้ว่าเขา อ่า ใส่ปุ๋ยคอกมาเยอะด้วยหรือเปล่าอ่ะขุยมะพร้าวแบบนี้บางทีมันจะ มันจะ ไม่ไม่เป็นผลดีกับพืชบางชนิดนะครับ เพราะว่าอ่าเขาจะทำให้ดินมันแฉะเกินไปแล้วก็ ค่า พี เอช ในดินมันจะมันจะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ยอ่ะดินมันจะอ่าเหมือนมันมันจะเค็มนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าถ้าถ้าเราซื้อดินประประเภทนี้มาปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้เราใบ ใบเหลืองหรือว่าอ่าตรงยอดมันเหลืองเนี่ยอ่า มันสันสันนิษฐานได้เลยว่าเขาอาจจะผสมขุยมะพร้าวแล้วก็อ่าปุ๋ยคอกเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันยังไม่ไม่ไม่ย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับ พืชมันก็ดึงไปใช้ไม่ได้ โดยใบไม้พวกนี้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นบางทีถ้าจะใช้เลยเนี่ยผมจะเก็บออกก่อนไม่ไม่ไม่เอาแต่วันนี้เราเราเราจะหมักเพิ่มอยู่แล้ว เราก็ใส่มันเข้าไปเลย ตัวต่อไปนะครับจะเป็นดินใบก้ามปูนะครับ ตัวดินใบก้ามปูเนี่ย ผมจะ ผมจะชอบใช้มากเลยครับ เพราะว่ามันจะไม่ผสมอะไรมาเลยนอกจาก <coughs> ดินแล้วก็ใบไม้ที่เขาส่วนใหญ่เขาจะไปกวาดมาจากแบบหน้าดินอะไรเงี้ยครับ มันค่อนข้างที่จะมี ธาตุอาหารที่ดีอยู่แล้ว แต่ข้อเสียของมันมีนิดนึงครับ คือ <coughs> บางที่เนี่ยมันเป็นดินเหนียว คือเวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ยมันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ แล้วใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะรดน้ำไม่ค่อยลง ดังนั้นเราต้องผสมกัน คือสาเหตุที่ที่ผมไม่แนะนำให้ใช้ดินประเภทเดียวปลูกนะครับ เพราะว่าบางทีมันแข็ง คือบอนไซเราเนี่ย ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรารดน้ำไปเนี่ยดินมันจะเสื่อมคุณภาพเร็วมากนะครับ แล้วมันก็จะ ทำให้เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนดิน บ่อยขึ้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นใบก้ามปูนะครับ ที่ผมเตรียมไว้ อันนี้ผมลองเช็คดูแล้วในสำหรับคนที่หาไม่ได้นะครับ ก็พวกตาม <coughs> Lazada อย่างเงี้ยก็มีขายนะครับ แล้วก็ไอ้พวกร้านขายต้นไม้อย่างเงี้ยมันมีขายนะครับ ก็ลองไปดูตามร้านใกล้ๆบ้านดู ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แต่ส่วนก็กะๆเอา ส่วนผสมต่อไปจะเป็น ปุ๋ยคอกแล้วกัน ปุ๋ยคอกเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับ ก็คือว่าถ้าแบบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะใส่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ผมใส่เข้าไป อันนี้ปุ๋ยคอกมันยังสดๆอยู่นะครับ อ่า ไม่ได้ อ่า สดเนี่ย คือ คือ คือมันเอาไม่ มันยังไม่เป็นปุ๋ยสำหรับพืชโดยตรงนะครับ ต้องผ่านกระบวนการหมักก่อน เพราะว่าถ้าใช้อย่างเงี้ย อ่า ภายใน ภายในดินของเราเนี่ย มันจะเกิดความร้อนนะครับ อ่า ปุ๋ยคอกเนี่ย คือ อ่า ถ้าเพื่อนๆจะใส่นี่ต้องระวังหน่อย ต้อง ส่วนตัวผม ผมจะไม่ใช้ทันทีเลยนะครับ ผมจะหมักแบบนี้ก่อน <coughs> ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นถ่านนะครับ คืออันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ใส่ คือถ่านเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่ง มันจะเป็นกึ่งจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุที่ไม่ย่อยสลายนะครับ ก็คือเขาจะ อ่า คงที่ใน ใน ในวัสดุปลูกเนี่ย คือ แล้วก็มีคุณสมบัติที่ <coughs> เก็บ กักเก็บความชื้นได้ดี แล้วก็ อ่า กักเก็บปุ๋ยได้นะครับ เวลาเราลดปุ๋ยลงไปใน ในดินอย่างเงี้ย มันก็จะไปเก็บในตัวถ่านพวกนี้ อ่า ทำให้ต้นไม้เราเอาไปใช้ได้นะครับ เราก็ใส่ ใส่ประมาณอัตราส่วนประมาณเท่านี้ครับ ผมใส่พวกเศษเล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็ผสมครับ อ่า แล้วอีกอย่างถ่านมันจะช่วยให้ดินเราโปร่งนะครับ เราดินที่เราผสมเนี่ยมันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ก็คือ <coughs> จะทำให้ภายในกระถางของเราเนี่ยมี มีความโปร่ง แล้วก็มีออกซิเจนไปเติมในดิน ทำให้รากเดินดีนะครับ <coughs> ดูครับเนื้อดินที่ได้ก็จะประมาณนี้ คือ <coughs> เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอาไปใส่ ถังแล้วก็จะรดด้วย เดี๋ยวนี้ผมจะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อเร่งปฏิกิริยาการย่อยของ ของพวกที่เราหมักลงไปเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็เอา ตัวกระถางตัวนี้แหละ เอามาเอาดินใส่นะครับ เพื่อที่จะเป็นถังหมักของเรา โดยปกติเนี่ยผมจะหมักไว้ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ค่อยนำไปใช้นะครับ อย่างน้อย อ่า พวก พวกวัสดุพวกนี้มันก็จะเริ่มย่อยสลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็คือเพื่อนๆ ถ้าต้องการร่อนอีกทีตอน ตอนปลูกเสร็จ ไอ้ตอน ตอนหมักเสร็จก็ได้นะครับ ถ้า ถ้าต้องการให้มันเอาแต่แบบ อ่า แบบเล็กๆเลย ไม่ อ่า พวก พวก อ่า ตัวเศษใหญ่ๆพวกเนี้ย อ่า เราอาจจะไม่เอาก็ได้ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ส่วนตัวผมถ้าผมปลูกไม้ต้นใหญ่เนี่ย ผมจะไม่ ไม่ ไม่ร่อนเลย อ่า ก็ถ้าต้นเล็กๆหน่อยก็จะร่อน เอาเศษพวกนี้ออก ถ้าพวกนี้มันจะไม่ค่อยย่อย มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ อ่า ก่อนใช้เดี๋ยวเขย่านิดนึง <coughs> อันนี้คือหมักได้ที่แล้วครับ น้ำสีแดงเลย เราก็ผสมน้ำ อ่ะ ผมผสม ผมเอาน้ำเต็มบัวรดน้ำมานี่นะ ประมาณห้าลิตร ผมก็กะเอาเลย โอเคครับ หลังจากนี้เราก็ลดให้ชุ่มเลย โดยส่วนตัวผมจะหมักประมาณ สิบห้า วัน โดยการรดน้ำแบบนี้ครั้งเดียวเลยนะครับ ก็คือมันก็จะชื้นอยู่ในนี้นานพอสมควร ก็คือเรา <coughs> แต่เราก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มๆหน่อยนะครับ เพื่อให้ เพราะว่าถ้าเอาไปตั้งไว้กลางแดดจัดเนี่ย จุลินทรีย์พวกนี้มันจะตายนะครับ และนี่ก็เป็น ดินที่ผมหมักแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบเด๊ะๆเลยนะครับ อ่า นี่ก็ทำทิ้งไว้ได้ประมาณ เอ่อ อาจจะเกือบสิบวันละ นี่ครับ เราสังเกตได้ว่าดินมันมีความร่วนซุยมากๆเลยนะครับ ก็เสร็จลงไปแล้วนะครับ สำหรับ วิธีการ เตรียมวัสดุปลูก แบบดินนะครับ แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงก็เอามาแบ่งปันความรู้กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ช่องหนอนบอนไซก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ